ความรักไม่ใช่เรื่องของการครอบครอง แต่คือการเข้าใจว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษ สัปดาห์นี้ความรักของคุณอยู่ในจังหวะที่น่าสนใจมาก เพราะทั้งสามใบของคุณพูดถึงการให้ การสับสน และการเริ่มต้นใหม่ด้วยพลังเต็มร้อย เหมือนหัวใจที่กำลังเรียนรู้บทสำคัญ ระหว่างความคาดหวังและความจริง ไพ่ใบแรก หก เหรียญบอกถึงความรักที่อยู่บนพื้นฐานของการให้และการแบ่งปัน คุณอาจกำลังเป็นฝ่ายที่ใส่ใจอีกคนมากกว่าปกติ หรือพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาสมดุล ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงความเข้าใจและการช่วยเหลือกันในความสัมพันธ์ คนโสดอาจมีคนเข้ามาในจังหวะที่คุณไม่ได้คาดคิด เป็นคนอบอุ่น มีน้ำใจ หรืออาจเป็นเพื่อนที่อยู่ข้างๆมานาน แต่เริ่มทำให้หัวใจรู้สึกพิเศษ แต่ไพ่ใบที่สอง The Moon แสดงถึงความไม่แน่ใจในใจลึกๆ คุณอาจรู้สึกว่าสถานการณ์ความรักไม่ชัดเจน หรือบางอย่างกำลังซ่อนอยู่ใต้น้ำ มีทั้งความหวังและความกลัวผสมกันอยู่ในหัวใจ บางคนอาจเผชิญความสัมพันธ์ที่ดูดี แต่ยังไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายคิดเหมือนกันหรือไม่ ไพ่ใบนี้ไม่ได้เตือนให้ระวังคนอื่นเท่านั้น แต่ยังบอกให้ระวังความคิดของตัวเอง เพราะความกลัวอาจทำให้คุณมองภาพผิดไปได้ และไพ่ใบสุดท้าย The Magician คือพลังของการกลับมาควบคุมทุกอย่างด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง มันหมายถึงช่วงเวลาที่คุณเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้อยู่ที่การรอคอย แต่คือการสร้างสิ่งสวยงามด้วยพลังของตัวเอง ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ที่มีโอกาสดีมาก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าที่กำลังกลับมาด้วยพลังที่ต่างจากเดิม หรือความรักใหม่ที่กำลังเริ่มต้นอย่างมีความหมาย คนโสดในช่วงนี้จะมีเสน่ห์มาก ใครที่เข้ามาจะรู้สึกได้ถึงความน่าสนใจและพลังในตัวคุณ สำหรับชาวเมษในความรักสัปดาห์นี้คือการกลับมาค้นพบความมั่นใจของหัวใจตัวเอง คุณอาจเคยสงสัย เคยลังเล แต่ตอนนี้ไพ่กำลังบอกว่า ถึงเวลาที่จะเชื่อในพลังของตัวเองอีกครั้ง เพราะคุณมีทั้งความอบอุ่น ความเข้าใจ และพลังดึงดูดที่พร้อมจะสร้างสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้น ความรักไม่ต้องเร่ง แต่ต้องมั่นใจว่าเรากำลังให้ด้วยใจจริง สุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวเมษเปล่งประกาย และพร้อมสร้างความรักที่งดงามด้วยพลังของตัวเอง